เช้าที่แม่ฮ่องสอน ผมกำลังจะขับรถพาเพื่อนๆขึ้นไป ชม ความงามขององค์พระธาตุดอยกองมู บนยอดเขาตรงนี้อากาศเย็นแล้วก็สดชื่นมากๆนะ แล้วก็หมอกเริ่มจางตา นะ แต่ว่าความเย็นนี่ยังเย็น มากๆอยู่นะเดี๋ยวพาเพื่อนๆท่านผู้ชมไปนมัสการพระธาตุ หลายคนมาบูชาพระธาตุแล้วก็
ถามพี่ก็เลย
ไม่รู้ว่าจะปฏิบัติยังไง แล้วก็ผมจะไปนิมนต์พระคุณเจ้าให้ช่วยอธิบายรายละเอียดให้และก็วิธีการนิมนต์ครับ
ตอนนี้เป็นธาตุทั้งสี่ฮะเป็นประเพณีของชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะโยม
ท่านครับ
นี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสะพานข้ามอุปสรรคให้เราประสบผลสำเร็จหน่อยโยมเนาะนี่จะเป็นไม้ค้ำค้ำชีวิตของเราให้มั่นคงนะฮะข้างในก็จะมีน้ำเขาเรียกว่าธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนะอันนี้จะเป็นธาตุดินนะฮะเป็นทรายนะเอามาแทนธาตุดินเพราะทรายนี่มันจะมีคุณภาพมากกว่าธาตุดินนะฮะโยมดอกไม้ก็บูชาพระพุทธเจ้านะสำหรับฉัตรนี้ก็ทำให้เราร่มเย็นเป็นสุขนะประเพณีของแม่ฮ่องสอนเนี่ยถ้าใครได้บูชาธาตุทั้งสี่แล้วนี่ก็จะทำให้ชีวิตของเรานะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บโยมนะก็จะเป็นประเพณีของชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะ
ครับ ครับ แล้ว แล้วผมควรจะเดินซ้ายเดินขวา
เดินเป็นสายนะฮะสายของเรานะแต่เป็นขวานะขวาพระธาตุจะอยู่ทางขวามือของเรานะฮะเดิน3รอบนะฮะโยม
ครับ ครับรอบเนี่ยมันมีรอบเล็กรอบใหญ่รอบนอกรอบใน
มีรอบพระเจดีย์นะฮะโยมรอบพระเจดีย์นี้เราจะแล้วแต่ความสะดวกของโยมว่าจะเดินรอบทั้งสององค์
ครับ
มาเอาใหม่นะ
หรือไม่
ครับ
คะ
หรือว่าจะเดินเฉพาะองค์ใหญ่องค์เดียวฮะโยม
อ่า
ครับ
เอาใหม่นะจ๊ะ
แต่พระ จะถวายเสร็จแล้วก็ถวายที่พระประจำวันเกิดของเรานะโยมเนาะ พระประจำวันเกิดของเราก็จะอยู่ฐานพระเจดีย์ใหญ่นะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นอาคารพุทธเสานะ วันจันทร์จะอยู่ข้างหน้าวิหารนะฮะโยม วันอาทิตย์ก็จะอยู่อีกฟากหนึ่ง
เขียนไว้ไหมครับ
เขียนฮะเขียนอยู่ข้างในหมดเลยฮะโยม
ครับ
ข้างในนะ แต่ถ้าโยมเดินผ่านไปแล้วหรือว่าถ้าถวายที่พระประจำวันเกิดแล้วก็จะมี คำอธิษฐานอยู่ที่ฐานพระพุทธรูปนะฮะโยม
ครับ
เราก็จะสวด ครบเป็นเขาเรียกว่าเป็นกำลังวันนะโยม
ครับครับ
กำลังวันแล้วโยมจะถวายปัจจัยก็ถวายตามกำลังวันก็ได้นะฮะเจริญพรนะโยม
ครับ ครับสาธุครับท่าน
ท่านผู้ชมครับผมให้เห็นข้างหลังผมนะครับเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเนี่ย มัน244กิโลมันต้องผ่าน ขึ้นมา แม่ปายก่อนแล้วก็มาปางมะผ้านะครับ ถึงจะขึ้นแม่ฮ่องสอน ข้างบนนี้มี จุดชมวิวที่เป็นร้านกาแฟอยู่เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเข้าไป ในร้านกาแฟชมบรรยากาศ สำหรับคนที่ขึ้นมาแต่เช้าเลย ก็บนพระธาตุเนี่ยก็จะมีร้านกาแฟอยู่ แล้วก็เพื่อนๆก็คงได้ดื่มด่ำบรรยากาศตรงนี้แล้วก็ตอนเช้าเนี่ย ก็มีหมอกเต็มไปหมดตรงนี้แล้วก็ไม่ร้อนแต่ตอนนี้เนี่ย ก็จะเห็นเมือง ทั้งเมืองแล้วเพราะว่าอาทิตย์ขึ้นแล้ว ต่อไปเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆท่านผู้ชมเดินไปรอบๆเพื่อชมวิว ข้างบน นะรอบๆพระธาตุเขาเขียนว่าเมืองสามหมอกเนี่ยสามหมอกเนี่ยคือหมอกยังไงไม่แน่ใจ ว่าหมอกควันหรือหมอก สวยงามประมาณไหนเนี่ยเพื่อนๆท่านผู้ชมก็ลองไปหาดูอีกที จุดชมวิวตรงนี้ก็จะเห็นสนามบินของแม่ฮ่องสอน เนาะ แล้วก็เมืองแม่ฮ่องสอนเนี่ยในตัวเมืองจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้กว้าง นะ ถ้าผม มองก็มันก็เป็นเมืองที่คล้ายๆกับเมือง ที่ทางภาคใต้ ลักษณะเมืองก็เหมือนกับเบตงจังหวัดยะลานะครับแล้วก็ ลักษณะเมืองก็คือเมืองเล็กๆแล้วก็ประกอบด้วยภูเขาแล้วก็การเดินทางก็ คดเคี้ยวคล้ายๆกันแต่เมืองเบตงเนี่ยมันคดเคี้ยวสั้นๆ แต่ภูเขาสูงเหมือนกันฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆท่านผู้ชม เดินทางขึ้นมาที่นี่แม่ฮ่องสอนดอยกองมูแล้ว ก็ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ย เตรียมเวลาก็เรียกมาแต่เช้าเช้าเลยตีสี่ตีห้าตีห้าหรือ6 โมง ก็ยิ่งดีแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับบนนี้เนี่ยให้นาน จนถึงประมาณ10 โมงนะครับบรรยากาศก็จะดีมากๆแล้วก็คุณก็จะได้พักผ่อนหย่อนใจ เนื่องจากเดินทางมาเหน็ดเหนื่อยนะฮะอารมณ์ที่อยู่บนนี้เนี่ย มันก็สดชื่นเย็นสบาย นะแล้วก็จะได้คุ้มกับเวลาที่เสียไปเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเข้าไปข้างใน
ที่พระธาตุเนี่ยมี พระพุทธรูปซึ่งเป็น หลวงพ่อทันใจ เนาะแล้วก็ อยากจะให้ ได้เห็น คำบูชาก่อนเนาะ แล้วก็ตัวองค์ท่าน แล้วก็ภายในนี้ก็ ประมาณนี้ แล้วก็สำหรับคนที่ชอบ เหรียญหรือพระอะไรต่างๆเขาก็มีให้บูชา แล้วก็ข้างบน คิดว่าหลายคนคง มีความสุขแล้วก็สาธุไปกับการเดินทางครั้งนี้ ในการ เที่ยวชมแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็วันนี้ก็ ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ